สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับเรามาเล่น map Obby กันนะครับซึ่ง map อันนี้เนี่ยเราต้องเล่นกันเป็นคู่นั่นก็คือเกมสามัคคีนั่นเองโอ้โห
อีกแล้วเหรอสามัคคีเนี่ยฮะ
พวกเราเคยมีความสามัคคีกันด้วยอะถามจริงจับคู่ทีไรบรรลัยทุกลาบ
โอ้โหก็ ฉันว่านะไม่น่าจะมีความสามัคคีกันนะแล้วสรุปคือฉันต้องคู่กับใครเนี่ยฮะ
แกจะคู่กับใครอ่ะ
แกก็คู่กับหมีเหมือนเดิมหรือแกอยากได้ความปวดหัวอย่างแกนี่ไปเอาไหมล่ะ
เออไม่เอาดีกว่าอะเจ้าหมีเรามาคู่กันดีกว่านี่
อ่ะไม่เอางั้นฉันเอง
อ่าถ้าแกคู่กับฉันแกเป็นหมานะฉันเป็นคน
นี่มันต้องเลือกนะ เออ เดี๋ยวฉันยังไม่
เอาแกไม่มีตัวเลือกแล้วล่ะ
ฉันยังไม่ทันเกิดเลยอ่ะแกเลือกเป็นคนได้ไงแกเป็นหมีนะแกต้องเป็นหมาสิ
แกก็เป็นหมาซะ
คนดูเขาอาจอาจอยากเห็นก็ได้นะ
ฉัน เออคนดูเขาอยากเห็นแกเป็นหมาเข้าใจเปล่า
ว้า
นั่นแหละตามนั้นเลย
อ่ะทุกคนก็คือแบบนี้นะครับมันต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเป็นคนนะครับอีกคนหนึ่งเป็นอ่าหมานะครับซึ่งอ่ะเราต้องเป็นหมาสินะกดยืนยัน
ใช่พี่ต่อเป็นหมายืนยันเลยนั่นน่ะจบไปเจ้าหมา
ไม่ ไม่นะ
เร็ว เร็วมานี่เจ้าหมา
แล้วทำไมฉันต้องเป็นหมาด้วยเราวะ
นอน
ก็แกเหมือนหมาสุดแล้วไปไปคาบกระดูกมาเจ้าไททันเกวียน
เธอเกวียนบ้าอะไรล่ะเฮ้ยดูหางนี่มันกระดิกอะดูดิดึงดึงดึง
ไหน ขอมือหน่อยดิ
เออเนี่ยแล้วพวกแกไม่ไปคู่กันเหรอฮะแล้วใครเป็นหมาใครเป็นใครเป็นคนเนี่ย
ฉันเสียสละแต่ฉันเป็นหมาเองเพราะว่าคนแก่กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดี
แกไม่ต้องเสียสละหรอกวอดีหัวโล้นนี่แกเป็นหมาอยู่แล้ว
เออ เฮ้ยดูดูดู
ใช่ นี่ไง
โอ้ยวอดีทุเรศมากอะดูดินี่หมาพันธุ์อะไรครับอันนี้พันธุ์อะไรอะชีแฟนซีเหรอส่วนอันนี้พันธุ์อะไรอะ
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ยเนี่ยเราไปเล่นกันดีกว่าปา
ว่าหมูตังเดินมานี่เร็วเดินมา
เจ้าหมาแล้วเหรอ
เร็วเดินมาเร็วเจ้าหมาแกต้องเดินมาตรงนี้นะงั้นแกแกคานอะแกต้องมุดไปเร็วเร็วเออ
อ๋อสีน้ำเงินติดเหรอ
แล้วก็เหยียบให้ฉัน เออใช่สีน้ำเงินมันติดดีมากเจ้าหมาเดี๋ยวฉันให้ลูกอมกินเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะเดินตามเราเตะ
อ๋อ เอ๊ะ เฮ้ยมันมันมันจะ
ไปกัดมัน
มันจะแซงเรามันจะแซงเราไปเร็วรีบไป
เราอยากให้มันแซงเราอยากให้มันแซงเรารีบไปเร็ว
มาเร็ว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 เจ้าหมี
ปุ๊บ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 เร็ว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 เดินมาเร็ว
มามา กระโดด
นี่แน่จมจม
เฮ้ยทางนี้
นี่เหยียบเหยียบตรงนั้นเร็วเจ้าหมาเร็วปุ๊บ
นี่ เรียบร้อย
อ้า หมีโดดไม่ได้เหยียบไปเร็วเร็วเร็ว
เอา พระ หนึ่งสอง
เร็ว
ไป
ปุ๊บ
ไป
ปุ๊บนี่แน่ไปไปเดี๋ยวรอก่อนไปแล้วไงหมาตัวนั้นกับเจ้าของตกลงไปแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด
อุ้ยมันไปแล้ว <laughs> เฮ้ยไปเจ้าหมี
แล้วโดดลงมาเร็วเร็วเจ้าหมาเร็วเร็ว
เน่เลิก
เร็วเร็วเร็วเดินเดินตาม
เอา
เดินไปเร็วเจ้าหมาอย่าให้ฉันตกอ่ะ
วาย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 
อ่ะตรงนี้
ฉันฝั่งไหนอ๋อ
ไปไงอ่ะ
อ๋อแกฝั่งขวาฉันฝั่งซ้ายใช่ใช่ใช่ไปที่
ใช่อ่ะ ใช่ที่ไหนแล้วแกเด้
เอาเหรอเอาไม่นะ
แกต้องโดดไปเอาล่ะแกเราจะขึ้นยังไงดีเนี่ยน้องแหน่งน้องแหน่งกันไหนเอา
อ๋อ ไม่นะฉันโดดตามแกไปก่อนก็ได้เอ๊ เออ
อ้าวจ้าเอ๋เดี๋ยวเดี๋ยวหมีหมีน้องแนงอยู่ข้างล่าง <laughs> แกนี่แกจับแกจับตัวต่อโยนลงไปดิ
เอาหมีไว้ ฉันฉันจับโยนไม่เป็นเลยฉันจับอ้า
ส่งเคาะส่งเคาะเออเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไอละ
นั่นแหละเรียบร้อยไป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 แต่ดีดีดี
ไปแกไปก่อนแกกดแกแกเดินไปกด
แต่ตอนนี้แกกดใช่ไหมโอเค
เออ อ่า
อ๋ออย่างนี้นี่เองทีละ step
นี่อย่างงี้ ใช่มานี่มานี่
อ๋อโอเคไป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 เจ้าหมาน้อยนี่เนี่ย
ดึบดึบ ไปโอ้ยแกนี่โอ้ยแกนี่ค่อยๆค่อยๆลากฉันไปโอ้ติดติด
โดดโดด อ่าฉันเหยียบ checkpoint แล้วฉันเหยียบ checkpoint แล้วนะ
เออโอเคโอเคเออนั่นแหละ
โอเคตกตกตกคราวนี้แหละจะได้เกิดตรง checkpoint
อ่ะแล้วแกตกไปได้ไงน่ะ
อ่ะนั่นนะชีฉันไม่น่าตกเลยเนาะแกแกวิ่งไปก่อนแกวิ่งไปก่อนฉันห้อยอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคฉันวิ่งมาแล้ว ลำบากชีวิตแล้วไงฉัน
ถึงไหมอุ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่
ว้ายว้ายลูกบอลลูกบอลลูกบอล โอ้ยเฉียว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 
ระวัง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 ไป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 เดี๋ยวนะนะ
โอ้ยค่อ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 ยไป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 นี่แน่นี่แน่
จึบจึบ
เรารอดอยู่เรารอดอยู่
อะจึบ ลืบเรารอดเรารอดแกนี่แกนี่มา
อาโช อาโชไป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 
อะโชเดอะโชเดแกนี่แกนี่มา
นี่แน่โชเดอาโชเด
อะจึบมานี่มาแกนี่
อ่ะอาชืบนี่แน่ค่อยค่อยค่อยๆนะอาชืบอ่ะโอ้ยมันพันมันพันชืบอาชืบ
อะจึบแกนี่ค่อยๆเอาดีๆนะแกนี่ค่อยๆนะ
ใช่ใช่ไอไอเชือกข้างล่างเนี่ยมันน่าหวาดเสียวจังเลยนะกลัวมันหล่น
ใช่เราต้องไปกันช้าๆ
นี่แน่
หมาโดดเร็ว
ไป ไป
เร็วอย่าให้หมีสั่ง
ไปไป
แกดูเป้าคำกิ้งอ่ะหมีกับหมา
อุ้ยดูมันเต้นโชว์ดูดิ
โอ้ฉันแซงพวกแกแล้วไอ้ไอ้พวกหัวโล้น
นี่แหละ
บางคนก็พิการคอลลาเจนอีกคนนึงก็พิการทรงผมพิการเส้นผม
นี่โอ้โหไวมากนี่พวกเราทำสถิติว้าวว้าวโอ้ยคนละด้าน
เป็นไง ใจเย็นๆใจเย็นๆเจ้าหมาใจเย็นๆ
คนละด้าน นี่
ปุ๊บอ่าเก่งมากเดินตามมาแล้วเจ้าหมาเร็วยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วเร็วเร็ว
checkpoint แล้วเจ้าหมี โหดมากพวกเรานี่แบบว่าคู่หูคู่หาง
นี่ นี่ฮะอะไรขำกิ้งคนกับหมา
เอ้ยแกไปได้เหรอไปได้ใช่ไหมชึบ
ไปได้ดิโดดมาโดดมาเร็วเร็วเร็ว
นี่แหละ
ปึ๊บ
นี่แหละ
นี่นี่นี่เราต้องโดดไขว้โดดไขว้สุดไขว้เราสุดไขว้ใช่สุดไขว้
เฮ้ยสลับสลับสลับ เออ ชึบนี่
เราโดดมาโดดมาเร็ว อ่าเดินตามมาตามมา checkpoint แล้ว
checkpoint เราดูสภาพฉัน เมื่อไหร่แกจะปลดเชือกให้ฉันเนี่ย
อ่ะ กดได้ต่อเมื่อเราต้องชนะเข้าใจไหมเจ้าหมา
สภาพแล้วจะชนะไปเนี่ยนี่
ไม่มีทางออกเร็วเดินมานี่แกอย่าไปหวังว่าชนะไปโอ้ยเจ้าหมาแกทำอะไรของแกฮะ
ไป ดึงฉันไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะถึง checkpoint แล้วเฮ้ยจะถึง checkpoint แล้วใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแกแกไปยังไงอ้า
ไม่
ไอ้โต
เอาดีๆแล้วค่อยๆปึ๊บชึบอะชึบ
ไอ้เปิบชื่อโอเคไป
อะชึบ นี่อะอะชึบอะอะโชเดอะ
อาโช โช อาโชนี่ไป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 ค่อยๆไปหูระวังนะกำแพงกำแพงแดงกำแพงแดงมีตายได้นะโอ้แบบนี้อีกแล้วฉันไม่ชอบแบบนี้เลยอะมันหวาดเสียวหวาดเฉียว
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ ยเอ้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 ย ไม่ชอบมันมีตัวเลือกแกนี่ค่อยๆไปค่อยๆไปเราจะต้องตามเจ้าสองคนให้ทันให้ได้มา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 โดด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 
อ่ะ ไอ้เอาเหยียบ checkpoint โดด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 นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นแต่ละครั้งหัวใจจะวายเนี่ย
สามัคคีทีไรบรรลัยทุกรอบอันนี้เอามารอรออันนี้อันนี้
อ่ะรอรอรอ
โดดโดดอะเชิบ
โดดโดดอาโช
โอ้โห
นี่แน่ค่อยๆนะลูกนะ
เฮ้ยเจ้าสองคนนั้นมันอยู่นู่นไงเจ้าสองคนนั้นมันอยู่นู่นตรงฝั่งนู้นที่เห็นอยู่
ใจเย็นๆนะ
อ่ะแกเหยียบ
อ่ะแกเข้าไป
แกฉันเข้าไปฉันเหยียบสีเขียวเหรอ
โอเคเอ้าทำไมสีเขียวมันไม่เข้าอ่ะ
แกต้องเหยียบหรือเปล่า
เออฉันเหยียบเหรอ
โอ้รู้แล้วมันให้แต่หมาเข้า
อ๋อสีเหลืองไปนู่นโอเคให้แต่หมาเข้าเหรอ
อ่ามาให้ให้แต่หมาเข้าแกเป็นหมา
งั้น งั้นแสดงแกก็เป็นหมาแกเข้ามาได้
ฉันเป็นหมี
อ๋อนี่ไงได้แล้ว checkpoint
มาโดดมา
วู้
นี่แน่
วู้ฮ
นี่แน่
ู้ ยู
วิว
นี่สบายมากโอ้โห
วิว นี่แน่
ไปเรื่อยๆต่อเนื่องเลยเจ้าหมี
นี่แน่
ต่อเนื่องเลย
นี่แน่
นี่กระโดดหุยเกือบ
นี่แน่เกือบแล้ว
มา คนละด้าน
นี่ไงโอลาด้าเหรอแกต้องไปเหยียบให้ฉันสิบ้า
โอ้เหรอเดี๋ยวนะ
นี่ไง
จริงปะเนี่ย
มันมีสีน้ำเงินมันมีสีน้ำเงินตรงนี้
ไหน
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
รอฉันก่อนสิอย่าไกล โอเค
เร็วฉันจะเดินเข้าไปแล้วนะ
อ่ะเข้าไปสิ
ปิ้ง
อุ้ย ยากมาก
ไม่ยากหรอกเชื่อฉัน ไม่ยากหรอกเชื่อฉัน
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยกว่าจะผ่านมาได้แต่ละจุดเฮ้ย
ผ่านแล้วไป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 
เดี๋ยวทางข้างหน้ายาวไกลเอาไปแกนี่มา
ฮะ เอาไปแล้วเอาโดดเร็วโดดโดด
ว้ายแกนี่ลื่นหมาลื่น
เดี๋ยวนะสีแดงใช่ไหมฉันสีแดงแล้วแกสีน้ำเงินมางั้นเหยียบพร้อมกันไป
ใช่ใช่ใช่ ไปเลย
โอเค
นี่ไง
อ๋อสลับแค่นี้
โอ้เขาไม่ได้ยากอะน้องๆ
กระโดด นี่ไงของแกมีอุปสรรคสีแดงเห็นปะ
แกก็มีอูเหมือนกันอุบาท
<laughs> อุ้ยฉันต้องปีนขึ้นอ่ะส่วนแกต้องกระโดดเออโอ้
ใช่ใช่
ดี
โอ้
เฮ้ยข้างหน้า checkpoint แล้ว
โดดขึ้นโดดขึ้นเย
เย้ถึง checkpoint แล้วอุ้ยอันนี้อีกแล้วเหรอมาเดี๋ยวรอสีแดงมา
้ checkpoint แล้ว อีกแล้วอ่ะ
One eternity later.
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
แกกว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้โอ้ยเหนื่อยโอ้โหแกนี่เดี๋ยวรอจังหวะนะรอจังหวะแกนี่พร้อมไป
จะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ อ๋อพื้น พื้นมันสลับกันเหรอ พอพอพอไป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 วิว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 ตรงกลางตรงกลางตรงกลางคือ safe zone
มาตรงกลาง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  รอจังหวะรอ จังหวะไปวิ่งแกนี่วิ่ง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 
ไปแล้ววิ่ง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 โดดนี่แน่
โอ้ยเกือบเกือบเอาละแกนี่
ทำไงเนี่ยเอาแล้วล่ะบันไลหมูแล้วล่ะคราวเนี้ยแกต้องกระโดดนะ
แกแกแกเอาดีๆนะแกค่อยๆนะ
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้พื้น
แก
พื้นสลับด้วย
ค่อยๆนะ ฉันตายเพราะแกมาสี่ห้ารอบแล้วนะแกนี่
ค่อยๆอยู่แล้ว แกก็เหมือนกันแหละมาโท
เฮ้ย
ทำมาโทษฉันเดี๋ยวก็ปุ๊บเลย
มามาเอาใหม่เอาใหม่รอรอรอแกนี่ไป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 
รอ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 ไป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 วิว
นั่นแหละมาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง
วิววิววิวค่อยๆเดินค่อยๆเดินตรงกลางตรงกลางตรงกลางอ้า
ว้ายแกนี่ ไปไปแกนี่ไปแกนี่ไปแกนี่ไปดึงดึงฉันไปดึงฉันไปแกนี่ดึงฉันไป
เจ้าหมา ฉันแต่ฉันไปได้อยู่ใช่ไหมไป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  ดึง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 ว้า
ดึงดึงว้า
ดึงไม่พ้น
ให้แกดึงฉันไม่ได้แกเอาฉันลงมาด้วย เฮ้ยเอาใหม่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 มามา
เอาใหม่เอาใหม่
มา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 เอาเอาเจ็บมาดิแกนี่
จะรอดไหมเนี่ยเอาเอาเชิบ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 โอเคโอเคโอเคค่อยค่อยค่อยตรงกลางตรงกลางรอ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 ตรงกลางตรงกลางนะได้อยู่ใช่ไหม
รอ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  มา มาได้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 อยู่ที่แปลว่าไม่ได้เจ็บเจ็บมาแล้ว
ไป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  ไปไปปุ๊บโอเคพ้น
เออแกนี่
ข้างบนโอ้ย
อันนี้แกต้องไปอ่ะ
ไปละฉันต้องไปใช่ไหมได้ได้แกอย่าแกอย่าขัดขาฉันพอนะ
ใช่ไปไปแกนี่ ใช่ ใช่อย่าขัดขาขัดขาค่อยๆแกนี่
โอ้ โอ้ โอ้ทำไมมันเดินไม่ได้วะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคได้ได้
เดี๋ยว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 แกดึงฉันไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาไปได้ไหมไปได้ไหม
อ่า อ่ายืนตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันจะกระโดดโอ้โหไกลมากเลย
checkpoint แกนี่ checkpoint checkpoint เออนั่นแหละ
เรียบ checkpoint เรียบร้อย checkpoint แล้ว checkpoint แล้วเอ
checkpoint เสร็จแล้วฉันจะขึ้นยังไงทีเนี้ย
อมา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  ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเบียดกันไปก่อนอยู่คืออยู่ร่วมคือร่วมอ้า
ไปเลยแกนี่ไปเลยแก แกจะบอกคู่หูโลกทุกข์โลกสุขตอนนี้ฉันมีทุกข์มากกว่ามีสุขแล้วแกนี่
ไปเราต้องไต่อันนี้ขึ้นไปสินะ
โอ้โห
มาดูกันว่าแกรนนี่กับครูบอดี้ใครจะเอ่อนำก่อนคือพวกเราเนี่ยแหละนำ
เรา นำก่อนพวกเราต้องนำโดดขึ้นมา
ใช่ โอ้โย
เร็ว เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยจะ
เร็วเจ้าหมาเร็ว
เนี่ย
ไวดิมามา
อ่ะ speed อ่ะ speed อ่ะ speed เลย
ไวใช่ไหมเนี่ยโดดมาเลย speedrun เลยเนี่ยมาดิมาดิอ่ะมามา
ฉันขอ speed อ่ะ เนี่ย speed ง่ายกว่าเนี่ย
ก่อนไปก่อนปุ๊บมา
เออเนี่ย speed อันนี้มาแกต้องมาใกล้ๆฉัน
เริ่มยากอะเริ่มยากอะ เริ่มยากอะ มาโดดมา
ใช่
อ่ะ
เฮ้ย
ปีนปีนปีนเร็วไม่เป็นไร
ฉันโดนเตะอ่ะ
ผีลากมาแล้วแกยืนได้ไหมยืนได้ไหม
ครูบอดี้มาเตะฉันอ่ะอีกนิดเดียวอีกนิด
เออ เออเออ
อีกนิด
เออ
เฮ้ยอีกนิด
ได้ไหมเอออีกนิด
เฮ้ยได้แล้วโอ้ย
เอ๊ะเกือบแล้วมาต่อไปเป็นแกเลยเจ้าหมา
อุ้ยได้ไงอ่ะ นี่ทุกคนคือแบบว่าไอ้เกมมันปั่นน่ะให้เราทะเลาะกันกับครูบอดี้กับแกรนดี้อ่ะใช่ไหมเจ้าหมี
ปุ๊บนี่ใช่ใช่มันให้พวกเราทะเลาะกันสองคนเราจะได้ตีกันแล้วเราจะได้ด่ามัน
เออ ฉันต้องข้ามไปฝั่งนู้นโหยากด้วย
แกต้องข้ามแล้วจะจะดูดิฉันจะได้ไหมเนี่ยฮะ
ฉันต้องข้ามไปก่อนสิใช่ไหมเชือกจะได้ไม่ตึง
แกต้อง แกต้องข้ามไปก่อนใช่เชือกจะได้ไม่ตึงอ้า
ไว้
ไม่
มันมาแล้ว
เริ่มไวแล้วเหรอเนี่ยมันจะมาแล้วแล้ว
ว้ายดูมันไปรีบไปแล้ว
เจ็บ
พ้นละพ้นละไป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 เฮ้ยตอนนี้ปกติวิ่งวิ่งยาวๆเลยวิ่งยาวๆได้เลย
มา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  เฮ้ยกำแพงมันเลื่อนแกนี่แกนี่แกนี่อะไรมันเลื่อน
โอ้ยโอ้ยกำแพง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 ถอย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 
มามานี่มานี่รอจังหวะลงมาลงมา
เอาเอาลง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 
ลงมานี่มาลงมาลงมา รอจังหวะกำแพงไปปุ๊บไปเลยไปไปแกนี่ไปไปไปเร็วเร็ว
ไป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 เพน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 ว้า
อ่า
เร็วๆเจ้าหมีเดี๋ยวมันตามมา
เร็ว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 รีบไปเร็วเดี๋ยวมันตามมาเร็ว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 
เฮ้ยเดี๋ยว มันต้องเข้าห้องป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ฉันต้องเข้าสีน้ำเงินก็เข้าไม่ได้อะ
หรอหรือว่าฉันฉันต้องเหยียบ
ต้องเหยียบเออนี่ไงเหยียบแล้วเดี๋ยวฉันเดินเข้าไปเองอย่าอย่าแกแกเออ
ฉันต้องเข้าไปด้วยป่ะอ๋อนี่ฉันต้องมาตรงนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออนี่แหละ
เชือกมันสั้น
เออค่อยๆค่อยๆแล้วก็แกก็เหยียบอ่ะแล้วฉันก็ไปแกกระโดดมาได้ไหม
นี่ นี่เป็นไง ได้ไหมไม่ได้จะต้องเดินไปที่เดิมกำลังเดินไปแป๊บหนึ่ง
ค่อยๆค่อย
ปุ๊บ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 
ๆได้แล้วไปต่อไปฉัน
ไป
เฮ้ยของฉันง่าย
ไปเลยไปเลย
แล้วก็เหยียบแล้วก็ไปได้แล้วนี่
ไปง่ายมากไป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 
ใช่ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วออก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 เย
ออกออกออก
้
เอาละแกนี่ตรงนี้แกค่อยค่อยๆนะฉันหมดแรงแล้วนะแกนี่
อ่ะเฮ้ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยแล้วยายก็คอไม่ค่อยจะดีกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่มีแรงที่ต้องปีนเป็นสไปเดอร์แมนอีกนะนะ
อ่ะ อ่ะเร็วเกาะอ่ะโดดเกาะโดดเกาะอ่ะมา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 
อ่าได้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 
อ่ะโดดอ่ะเกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้ก่อนโอ้โอเคโดดโดดไปแล้วเกาะไว้ก่อนนะอย่ามึงขึ้นนะโดดไปแล้วเกาะไว้ก่อนเกาะไว้เออเมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยไหม
โอเค โอเคโอเค เมื่อยสิไอ้บ้าเอ้ยฉันไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะโอ้ยเป็นการันตีบ้าอะไรเนี่ย
อ่ะไป เออเออ เมื่อยไหม
ไอ้บ้าถ้าฉันถ้าแกยังไม่หยุดนะฉันจะออกไปเหยียบแก
ดึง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 
อยากตกหน้าผาไปพร้อมกันไหมฮะถ้าไม่หยุดล้อเลียนฉันจะโดดเดี๋ยวนี้แหละบางอาจมาล้อเลียนอ่าป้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 า
โอเคโอเคไปไป ไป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 อ่าค่อยๆเจ็บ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 
ค่อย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 อ่ะยึบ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 นี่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 
แกนี่โดดมาโดดโดดเกาะไว้เออโดดเกาะโดดเกาะมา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  โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่แกนี่โดดได้อยู่เอ๊บเชิบ
อะไรเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อสลับกันอีกโอ้โห
อะเดิบเอาละ
นี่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 ได้ได้ไหมต้องโดดพร้อมกันแหละ
ตั้งหลักไปตั้งหลักเอ๊บมาแล้วแกนี่
ไป เอ้
เอ๊บมาโอ้โหคู่หูคู่หูบรรลัยเอ๊บเชิบมาแล้ว
ยโอ้ยเกือบโดนสีแดง อ๋อเร็วเร็วเร็วโอ้โหแกโดดไว้ไว
เฮ้ย เฮ้ย
ฮึบ
นี่กระโดดปึ๊บแล้วก็ปึ๊บนี่
ชึบโอเคนี่สบายอยู่ฮึบ
ทำไมมันยากเหลือเกินอย่าไปเติมตังเกมนี้นะ บอกเลย ห้ามเติมห้ามเติมเปลืองตังค์ไม่ต้องไปเติมเออดูเฉยๆไม่ต้องเข้าไปเล่นด้วยเปลืองกด
แรงว่า
dislike มันด้วย กด dislike เลยอ่ะมันอยากให้เราเติมตังค์ไงมันหลอกให้เราเติมตังค์ไม่ต้องไปเติมนะเกมเนี้ยเก็บตังค์กินขนมดีกว่าเก็บตังค์ซื้อของกินขนมมีประโยชน์กว่าเยอะอย่าไปเติมเกม
เดี๋ยว สลับ เนี่ยเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็น่ป่ะมันแก้แค้นอ่ะ
ไม เนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันโยน
มันแกล้ง
เข้าไปเข้าไปแกนี่ตาแกแล้วไป
เข้าไปเข้าไปนะ
อย่าพลาดอีกนะ ไปทุกคนเลิกเล่นเถอะเกมเนี้ยไม่ต้องมาเล่นนะมีแต่บั๊กมีแต่อะไรก็ไม่รู้เลิกเล่นเถอะ
ใช่ฝากไว้ก่อนนะบอกไว้เลยเลยแล้วไม่ต้องไม่อยากให้เราชนะด้วยฮะ
ไม่ ไม่ไม่ จะฉันจะบอกว่าอย่ามาเล่นกับคู่หูแบบแก
ฮะ อ้าวไอ้บ้าไอ้บ้านี่แกโทษฉันเหรอที่ฉันเตะแกลงไปข้างล่างเลยวิ่งวิ่งบังอาจมาว่าฉัน
นี่ไงนี่ไง
อีกนิดเดียวเองเจ้าหมีเฮ้ยสลับกัน
นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้สลับสลับสลับเลย ปึ๊บมา
คนเล่นเป็นหมายากเหมือนกันนะเนี่ย
ไหม ใช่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 
เอ้ยฉันต้องไปฝั่งนู้น ฮึบโอเค
เออไปฝั่งนู้นเลยคนเป็นหมาคนเป็นคนดีๆไม่ชอบชอบเป็นหมา
มาละ แกนั่นแหละเจ้าหมูสลับอีกแล้ว
แกก็เป็นหมา
โอ้กระโดดข้ามอันนี้ไป
ปึ๊บ
ได้แล้ว
อย่าโดนสีแดงอย่าโดนสีแดง
กระโดดข้าม
ปึ๊บ
ฮึบมาแล้วนี่อะไรอ่ะต้องไต่ไปฝั่งนู้นเหรอ
เดินขึ้นเดินขึ้น
เฮ้ยมันลื่น
ได้ไหมได้ไหมจะต่อตะบีโด
เฮ้ยอันนี้ไหลมา
โอ้ โห
แล้วตรงกลางเรา
นี่นี่โดดขึ้นมาข้างบนข้างบนข้างบน
นี่ตรงกลางนี้
อย่าเพิ่งใจเย็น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 
นี่สบายมากเจ้าหมูมาเร็ว
เอามันไปก่อน ไปแล้ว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 โดดไปเลยเร็วเจ้าหมาเร็ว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 รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ไป เฮ้ยข้างหน้า checkpoint เร็ว
อือ ข้างหน้า checkpoint แล้วข้างหน้า checkpoint โอ้
เย้ วู้
checkpoint แม่ชนะแล้วเหรอ้
เย ชนะแล้ว
เย้ ไม่ต้องเล่นแบบบ้านี่อีกต่อไปแล้วเย้เย้ map หลอกกินตังค์ map ไม่ดี เย้ อย่าไปเล่นเลย map เนี้ยบอกไว้ก่อนเลยเปลืองมีดีก็แค่เดี๋ยวพี่ต่อเป็นหมานอกนั้นไม่มีอะไรดีหรอกชอบแกล้ง
วัด แล้วทำไมมันมีกระดูกห้อยคอฉันด้วยเห็นปะ
แกจะได้แท้ได้ไงกินได้เลย
จริงๆแกควรเป็นหมา
แกเป็นหมาดีแล้ว
A few moments later.
แกเป็นหมาเป็นไงเป็นไงเป็นไง ดีอะ
เกาพุงให้หน่อยเกาพุงให้หน่อยยิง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 
รู้สึกยังไงบ้างล่ะเป็นหมาเนี่ย
ยิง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 รู้สึกคันจุก
สภาพ
เหมือนหนูแฮมสเตอร์ไงไม่รู้เลย
ไปทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันนะครับแล้วก็ไว้
กัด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 
ไว้ยา